ค่ะกีฬา
โอ้
โอ้
ย
โอ้ไม่
ชอบเล่นซะด้วย ชอบเล่นซะด้วยสิเรา
อ่ะเราเราเรานึกกันไว้นะเรานึกกันไว้เช่นเราอาจจะแบบ นึกถึงนักกีฬาคนนั้นดังๆเด่นๆหรือว่าวิธีการเล่น
อ่า
อ๋อไม่รู้จักอยู่ดีครับ <laughs> นักกีฬาแล้ว
วิธีการเล่นนะ ปลื้มจิตอย่างเงี้ยตอบเปตองคือตกนะ ปลื้มจิตตอบเปตองตกอย่างงี้นะฮะเออ
คือ พี่ๆต้องแบบออกมาทำท่าด้วย
อ่า
เออ
ใช่ถ้าสมมติเป็นยิมนาสติกลีลา
ตีลังกา
ก็ต้อง
ก็ต้อง
โชว์
ทำ
ก็ต้องกระโดดขึ้นไปโหนข้างบนแล้วก็โดด
เออ รอเอออันไหนถ้าเปตองถ้าเปตองเป็นไงถ้าเปตองเป็นเปตอง อ่าตะกร้อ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 
กางเกงกางเกง
เออ
โอ้
อย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้หนูดูรุ่นทั่วๆเพราะว่าทุกคนมัมหมี่ทุกคนพยายามช่วยหนูอยู่เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าสมมติว่าชนะนะฮะคุณมี
ครับ
โอกาสแล้วก็มีสิทธิ์ในการจะลงโทษคนแพ้ คือคุณจะได้หยิกแก้มคนแพ้ค่ะ
ว้า
ทำให้ลูกได้สิทธิ์ไหม ถ้าลูกเราแพ้อะลูกเราจะโดนหยิกนะแต่ถ้าลูกเราชนะลูกเราจะไปหยิบแบบพ่อครูนะกำไรกำไรหมดเลยเนาะเออก็จริง
สักพักเงียบ
ตรงกลางคืออยากให้หนูแพ้ ตรงกลางเลยครับสองในไทยอีกจับเวลาสามสองหนึ่งไป
เตะลูกกลมๆเตะสนาม
พี่เก่งชอบเล่น
ฟุตบอล
ถูกต้อง
ชุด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 
ลูกสีส้มโอ้ยเก่ง
บาสเกตบอล
ตีตีตีสิตี
มาก ตี
อ่าแบดมินตัน
ตี
มี
ไม่ใช่
เทนนิส
ไม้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 แท่งยาวๆไม้แท่งยาวๆ
กอล์ฟ
ไม่
ไม้แท่งยาวๆตี ตี
โฮมรันโฮมรันโฮมรัน
อาอาปาอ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 า
โฮมรันโฮมรัน
ติดอยู่ที่ปากติดที่ปากติดอยู่ที่ปาก
ติดอยู่ที่ปากใส
เร็วเร็ว
อ่าเบสบอล
อ่า
อ่า โฮมรันเก่งมาก
ตีตีสอง
ปิงปอง
เออ
ลูกขนไก่ลูกขนไก่
แบดมินตัน
เลอลูกขนไก่นี่เก่งมาก
เตะเตะ เตะ เตะ
มวยไทย
เตะ มีไม้
ดังๆ
เทควันโด
ด้วยใส่นะไม่มีอีกอีกมีอีก
ไทยดัง ไทยดังไทยดังๆ
อีกอีก
เหรียญทองเหรียญทอง
เตะเตะ
อ่า
เตะเตะเตะ
เหรียญทองโอลิมปิก
เตะเหมือนกัน
เหรียญทองโอลิมปิกอู้อู้อู้
อ่า
ไปอู้อู้อู้
เออเตะเหมือนกัน
คล้ายๆเทควันโด
อ่ายูโด
เอออีกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เทควันโด
สามพยางค์
อีกอันสามพยางค์
คล้ายๆเทควันโดคล้ายๆยูโด เร็วเร็วเร็วข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามก่อนข้ามก่อนไปค่ะ
ตีลังกาตีลังกา
โหนโหนเมื่อกี้บอกโหน
ตีลังกาด้วยหอนด้วยตีลังกา ตีลังกา
อ่ายิมนาสติก
เย้
อ่า ลูกกลมๆเด็กๆโยนพินพิน
โยน
เปตอง
ไม่พินพินพิน
มีพินมีพิน
มีพินมีพินด้วยเนี่ยเนี่ย
ล้างท่อ
เนี่ยเนี่ย
อ่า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 โบลิ่ง
เย้
โอ้ยโอ้ย วิ่งชนกันวิ่งชนกัน
ลูกสีน้ำตาล
ลูกลีลีสีน้ำตาลเขาเล่นเขาวิ่งชนกันอ่ะ
เหมือนลูกชิ้นเป็นชื่อลูกชิ้นเป็นชื่อลูกชิ้นได้ด้วยเป็นชื่อลูกชิ้นเร็ว
ที่เขาแย่งกัน เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นวงลีลี
ลูกชิ้น
วงลีลี
อะไร
ๆเป็นชื่อลูกชิ้น
หนูไม่กินลูกชิ้นอ่ะอ่าลูกชิ้น ลูกชิ้นปลากาย ลูกชิ้นไฟบอลลูนลูกชิ้นบอลลูนอ่าอ่า รักบี้รักบี้
อะไร เปิดจิต
อ่าวอลเลย์บอล
หมดเวลา ยังมีคำเหลือไหมสนุกดีเล่นด้วยกัน ก็คือแพ้แหละก็ก็เล่นด้วยกันหมดแล้วปะ หมดแล้ว
แล้วเหรอ
อันที่ข้ามไปคำหนึ่งอะไรอ่ะใบต่อใบต่อ
เขาอะไรวะค่ะนะ ยากจังอะ
เออสามคันศิลปะการต่อสู้อ่ะ
ศิลปะการต่อสู้สามค
เออ
เวลาเราคันเราเราเอาอะไรมาถู
เอาฮะ
ซิด ถ้าละไม no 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 ถ้าเรา
ถ้าเราแบบคันหลังเราใช้อะไร
ถ้าหลังเราฉีดซิดสิครับ
ใช้
ซิด ต้องเข้าข้างหลังเราด่วนถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามคิดถึงซิดไว้ก่อนเลย
เออ แต่ถ้าเป็นกีฬา คล้ายๆยูโดคล้ายๆเทควันโด อะไรแฟนๆเร็วๆช่วยกันช่วยกัน
อ๋อหนูคาใจอ่ะ
โอ้ยมีคามีคา มีคา มี
คาราเต้ โอ้ยทำไมคิดไม่ออกอะ
ดี หนูแบบได้อยู่นะฮะเอาเป็นว่า ลูกเราแพ้นะคะไปด้วยคะแนนนะคะเจ็ดต่อเก้าคะแน
เฮ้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 
น นะคะ
เฮ้
ทำเต็มที่สุดแล้ว บทลงโทษของเราคือคุณเก่งหฤทธิ์บัวย้อยจะต้อง หยิกแก้ม
ว้าย
น้ำปิงนภัสกร ปิงเมือง
เอ๊ะทำหน้าทำตา
ไม่ค่อยชินเลย
เอ้ย
ว้าย
คือไม่ค่อยชินเพราะว่ามีคนอื่นหรอ เพราะปกติหรือเปล่าสองคน อ๋อปกติแพ้
ปกติแพ้
โอเคเดี๋ยวพี่แบบขอขอแบบหยิกแล้วก็ค้างไว้พี่ขอท่าหยิกแก้มน้องสักสามโพสนะคะถ้าพร้อมแล้ว
สามโพสเหรอ
สามโพสมีแค่หยิกสามโพสไง
มันมีการหยิกหลายระดับเหรอหรือว่าไง
แก้มน้องจะแดงไหมฮะ
เออเออ แล้วแต่เลยอ่ะ หยิกระดับที่หนึ่งขยับไปใกล้ๆหน่อยพออุ้ยจะตกเฟรมอ๋อ หยิกระดับที่หนึ่งสามสองหนึ่ง น่ารัก อ่าหยิกระดับที่สอง เปลี่ยน position ได้นะเปลี่ยน position ได้นะเปลี่ยนตำแหน่งได้นะอุ้ยมีการเม้มปาก
นี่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 
เออหยิกระดับที่สามหยิกไง
เผื่อทางนี้ไม่เห็น
เออฝั่งนี้
ระดับที่สามใช่ไหม
ระดับสามหยิกระดับสามว้าย ค้างไว้ด้วยค้างไว้ด้วย อ้าย น่ารัก และนี่นะคะ KengNamping
คืออยากพูดอะไรหนึ่งอย่างได้ไหมครับ
ได้
คือจริงๆอ่ะ
หูแดงใคร ใคร ใครหูแดง
น้องเหรอ
ใครหูแดง
ไม่เมื่อกี้เขาปัดอายแชโดว์ที่หัว
คือพี่บัลลี่แบบว่านี้เหรอ
ปัดได้ด้วย
อะไรนะเออ
ไม่จะบอกว่าตอนที่เรามา run run through กับน้องงานครับ
อืม
มันก็มีช่วงที่เหมือนแบบเขาแอบ spoil บทลงโทษอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่า <laughs> คุณให้คุณเก่งลองลอง
ลองหยิก
ลองหยิก
คือตอนขนาดตอนที่แบบมา run through ก็ยังโดน
ตอนนั้นเรายังไม่รู้ตัวมือเขาไวมากแล้วคือเขา
เอ้ย
หยิก คือเขาหยิกเต็มแรงเกินเลยแบบว่า
<laughs> คือ run through ไง
พี่เก่ง เขาให้ run through เดี๋ยวทำไมดูหยิกจริง
มันเคี้ยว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 
ก็เลยงงซ้อมซ้อมซ้อมแกซ้อมสมจริงมากเลย
เออ นะคะ ลักยิ้มที่เกิดขึ้นอีกก็คือเล็บ คือเล็บนะคะ คือเล็บนะคะ เอาเป็นว่าสนุกสนานแค่ไหนวันนี้ enjoy ไหมทั้งหมด กิจกรรมทั้งหมดที่ผ่านมา
Enjoy ครับ enjoy มาก ๆ เลยครับ รู้สึกว่าพี่ๆก็น่าจะได้ขำตัวโยกกันไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
อืม จริง
Enjoy ไหมครับ
แล้วบางคนน้ำตาไหลคืออะไรครับ ยังไม่มี part ซึ้งเลยนะครับตอนนี้
ซาบซึ้งเออ นะฮะ เพราะว่าจะบอกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันอย่างที่เราบอกไป คือพี่ทำเอ่ออีเวนต์มากับน้องเนี่ยก็จะแบบมันก็จะมีกิจกรรมที่เราได้เอ่อเป็นอีเวนต์โชว์ตัวนู่นนี่นั่น
ครับผม
แต่ครั้งนี้คือความที่เราใกล้ชิดมากๆ ความที่เราได้มา enjoy แบบนี้ ต้องขอเสียงปรบมือให้กับ ZiiiT มากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ
วันนี้นะคะเราเลยจะมีการแบบว่ามอบอีกให้มันสาแก่ใจ วันนี้เรามีแบบ lucky fan ที่จะมาจับกันด้วย ที่จะได้นะคะเรียกได้ว่าสิทธิ์นะคะ แล้วก็เราก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้ด้วย
โอ้ยตั๋ว
ครับ
มาจับกันดีไหม
ไปกลับหรือเปล่าครับ
ตรวจตรวจไปกลับไหนอีก
ไปกลับ
ที่นั่ง
ที่นั่งแล้วก็ไปข้างหน้าข้างนอก
<laughs> อันนี้ตรวจอะไรออกหรือเปล่าอ่ะมาจับกันดีกว่า โอเค
ว้าว
พี่เก่งห้า พี่น้ำปิงห้าแล้วกัน
อ่าโอเคครับ
โอเค รัก รักพี่หน่อยลูก โอ้ยเอ็นดู
ใครตะโกนบอกรักน้องดังที่สุดจะจับชื่อคนนั้น
ว้าย รักนะพัดรักนะพัด เออ
เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวจับให้ดีๆเลย
อยากได้แรงอะไรตะโกนออกมา เออเออหลายเรื่องมาก หลายเพลงหลายชื่อมากนะฮะ
ห้าใช่ไหมครับห้า
นี่
โอเคเอ้ยสามสี่ห้า
มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาจับมาประกาศกันแล้วกันนะฮะ ท่านแรกของพี่น้ำปิงนะฮะ หมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ ว้ายเอ็นดู enjoy ขอบคุณค่ะ
ว้าย
ท่านต่อมาค่ะ มาค่ะ นี่ หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ค่ะ นี่
ห้าสิบเอ็ด
ขอบคุณค่ะ ท่านต่อมาค่ะ มานะฮะ หมายเลขไหนดี สี่สิบเจ็ด หมายเลขต่อมาค่ะ
แถวหน้าไม่เคยยอมแพ้จริง
นี่ ศูนย์สี่ มาค่ะพี่น้ำปิงคนสุดท้ายของพี่น้ำปิง
โอ้ยเลขสวยเลย
สามสิบหก
ฮะทำไมเงียบจังครับ
นี่ เขาบอกว่า จะให้กรีดจะให้จะให้กรีดอะไรก็ไม่ใช่เลขเรา
อ๋ออยู่นู่น
ถูกปะ
<laughs> อุ้ย
ให้กรีดอะไรอ่ะเออ
ตัวจริงของพี่ก็ไปนะครับ
เอออ่ะสลับกันมาสลับมาพี่น้ำพี่อ่าฮาริสโอเค พี่ฮาริสจับใครมาบ้างนี่นี่หมายเลขสิบสอง congratulations ค่ะนี่
คือถ้าเป็นเลขใครอยากให้
ท่านต่อมา
react แรงๆได้ไหมครับ
เออเก่งให้หน่อยเถอะเอื้อไม่ถึงขอบคุณนะคะสี่สิบเก้า นี่มากันเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ มาต่อมา หมายเลข เจ็ดสิบสาม รออยู่ใช่ไหมรออยู่ใช่ไหม
วงสามมาแน่ เรียกใหญ่เชียร์
จริง หมายเลขต่อมา ยี่สิบเอ็ดนี่ อยู่ด้านหน้านะคะใช่ไหมฮะ มาค่ะนี่ เหลืออีกท่านสุดท้ายไหม
สุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายหมายเลขด้านบนค่ะหกสิบสอง Congratulations ค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะบอกเลยว่าเราจะจับทั้งสิบท่านนี้นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีบอกเลยว่าเดี๋ยวรบกวนนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบรายชื่อให้เรียบร้อยนะคะทั้งสิบท่านนี้นะคะจะได้นะคะถ่ายรูปโพลารอยด์กับน้องเก่งและน้ำปิงแบบสองต่อหนึ่ง
ครับผม
พร้อมลายเซ็นนะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวให้ผู้โชคดีนะคะมาถ่ายรูปกันนี่ทั้งสิบท่าน มานะคะนี่ เราขออนุญาตนะคะไม่นำมือถือของตัวเองมาถ่ายนะคะขอเป็นกล้องจากทางทีมงานเท่านั้นนะคะโอเค นะคะพร้อมนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตดูแสง